นี่ของเพิ่นบอกว่าดาฉันนี่ เอาอ่อน เดี๋ยวรับทุกอย่าง นี่นี่ เอาอันทุกอย่างห้อยเพิ่นเนี่ย
เอากระปาดกระปาดตัวละอันนี้ให้
ให้กับพี่โตโต้นะคะ ก็
พี่อุทัยน่าจะมาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวสัก
มองกล้องหน่อย
หนึ่งสอง
ตอนนี้นะครับเวทีด้านบนก็พร้อมแล้วใช่
ว่าจะทายเด้อไปทางอันนี้พ่อมาบอกให้เพิ่นเจ้าที่
อุทัยสุรารามเจ้าของสวนทุเรียนตวงทองค่ะ ของ จังหวัดชัยภูมิเราให้มีคุณภาพดีเนี่ยค่ะ น้องชาวสวนทุเรียนทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวท่านก็คงได้มาเยี่ยม ก่อนหน้านี้ท่านก็น่าจะ
นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ส่งเสริมในเรื่องของการรวมกลุ่มเกษตรกรเป็นแปลงใหญ่นะ
แตกใบอ่อนอย่างนี้ก็มีปัญหาเรื่องแมลงครับผม ส่วนมากแมลงเขาจะมากวนครับพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นครับผมพวก
ลูกเข้าที่ลูกนัดลูกนี้ ต่อก็บอกนะครับ
ระวังหัวกลับมาโดนลูกนี้
เออร้อยร้อยยี่ก็ยัง
ครับลูกกลมๆครับผม ครับนั่นแหละครับจริงทุเรียนนี่ห้ามเตะเลยไม่ให้เตะนะทึบไปหมดเลยครับเตรียมขายครับผมก็เลยไปซื้อมาประมาณ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมตัดนี่มีปัญหา
สามีไม่ได้สามีไม่
เตะไม่ได้เลย
เรียนเชิญท่านเกษตรอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอและทุกท่านที่เคารพนะครับนั่ง
เยี่ยมหน่อยค่ะ
เยี่ยมไม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่เยี่ยมเยี่ยมไม่เยี่ยมเยี่ยมเฮ้
ปกติ หนูขายโลละสี่ร้อยนะเนี่ย
เสวนาด้านบนในลำดับต่อไปครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับสวนแห่งนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านไปครับคุณก้อย
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
การ จัดการน้ำในสวนทุเรียน
เดี๋ยวให้ให้ เจ้าของสวนตวงทองชิมด้วยค่ะ
นะครับกับพี่น้องเกษตรกรแปลงใหญ่ที่ได้มีโอกาสรับความรู้กับท่านอาจารย์
อ่า
สุภัทรอิศรางกูรณอยุธยาอาจารย์จากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับซึ่งในตอนนี้
อันนี้เป็นก้านยาวนะ อาจารย์มาแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ ด้วย
เป็นไง
อาจารย์ก็อยู่กับเราทางด้านหน้าเวทีแล้วนะครับแล้วก็
ก็เพิ่งเคยได้ยินปีนี้เหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอ
คือต้องบอกว่าทุเรียนชัยภูมิชัยภูมิมีพื้นที่ที่ มีความเหมาะสม นะคะในการปลูกไม้ผลได้หลายชนิดรวมถึงทุเรียนด้วยนะคะซึ่งจังหวัดชัยภูมิทั้งสิบหกอำเภอเนี่ยนะคะมีมีมีเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเกือบทุกอำเภอเลยนะคะแต่ทีนี้ที่ปลูกมากก็จะมีอยู่ หกถึงเจ็ด อำเภอนะคะอำเภอเมืองอำเภอเทพสถิตอำเภอภักดีชุมพลหนองบัวแดงหนองบัวระเวแก้งคล้อนะคะ เกษตรสมบูรณ์อันนี้จะปลูกทุเรียนแล้วก็คอนสารอีกอำเภอหนึ่งปลูกเพื่อบริโภคแล้วก็ปลูกเพื่อ ขายนะคะปลูกเชิงการค้านะคะพื้นที่การปลูกทุเรียนของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยอยู่ที่ สามพัน กว่าไร่นะคะซึ่งก็จะมีทั้งพันหมอนทอง ชะนีหลง นะคะแล้วก็กบสุวรรณกบชายน้ำ นะคะและหลังสุดทราบทราบว่ามีมูซันคิงเข้ามาด้วยนะคะซึ่งก็มีให้เลือกบริโภคได้หลากหลาย พันธุ์นะคะ
เป็นที่ผลผลิตเป็นไงบ้าง
ผลผลิตในปีนี้ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเกษตรกร จะไม่ค่อยประสบปัญหากับเรื่องของน้ำถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเกษตรกรต้องมีค่าใช้จ่ายในการปลูกทุเรียนเนี่ยสูงขึ้นก็ต้องไปเอาน้ำ มาดูแลต้นทุเรียนนะคะแต่ในปีนี้เนี่ยฝนแล้วก็มีความชื้นตลอดปีก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องของต้นทุนการผลิตจากจากการจัดการน้ำในพื้นที่